ไม่ได้ใส่เอ้ยแต่ใบต่อไปผมชอบมากใบต่อไปนะ
ใช่ วิชาพายุมีดบินนะครับ สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามเรามีดากอสนะจ่ายเกณฑ์หนึ่งหักไลท์หนึ่งนับเลสบอลทุกใบโอ้โหมัน
ใช่ อืมใช่เลสเลย
โคตรพลังป้องกัน โคตรพลังป้องกันเลยของคาตานะ นะครับ
ใช่มาใบต่อไปซูเปอร์สตาร์
สุด ซูเปอร์สตาร์อุ้ย ยกให้คุณนามิดะเลยพูดดิมันคือตัวอะไรกันครับเนี่ย
สุดแกร่งคนนี้คือชินกาเกนทัวดราก้อนนะครับผมเป็นไซส์2ตี10,000 defense 5,000มี3คิเป็นดราก้อนกับเผ่ามังกรเทพจะเป็นตัวหลักใบใหม่ที่เด่นที่สุดในชุดนี้นะครับผมก็คือ การ์ดใบนี้สามารถใช้ได้ทุก flag ถ้าการ์ดใบนี้เป็น buddy เราสามารถใช้ดราก้อนจากทุก world ได้
โอ้โห
โอ้ย
สุด
ใช่
กาก้าดาร์กเนตเอนเจนมาทุก world อะ
เมจงเมจิกอะไรมาโอ้โห
ใช่มาทุกโว
แทนราชันเขาเลย
เกินไปสุดจัด
ใช่แต่ราชันเขานะแต่การ์ดใบนี้ต้องเป็น buddy
ใช่
นะครับ
คอคอสที่
นี่คือ ต้องใช้
จ่าย1 gauge top deck เข้า soul นะ
ง่ายมาก
skill มี counter act ระหว่าง turn เรา call การ์ดใบนี้ จาก soul ของดากอสได้โดยจ่าย cost
อืม
อืมเป็นเคาน์เตอร์เอ็กนะระหว่างเธอเราด้วย
ใช่ใช่
ใช่ call จากใน
เห็นมันมีส
soul ดากอสนะ
เห็นมันมี skill ใหม่
แล้วก็มีเทค แบบ ที่มาใหม่ก็คือ DGO ดากอส GO นั่นเองเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดใบนี้จั่วหนึ่ง
อืม
และหลังจากนั้น call ดากอสไม่เกิน1ใบจากมือทับตัวนี้โดยไม่ต้องจ่าย cost นะ
อืม
แล้ว DGO สามารถใช้ได้ turn ละครั้ง แล้วมีการบอกด้วยว่า DGO นี้จะนับว่าเป็น GO นะ
อืม
เหมือนพวกเทคบอกว่าถ้าเธอนี้ GO ไปแล้วจะได้เทคนู่นเทคนี่อะไรแบบนี้ใช่ไหมก็นับเป็นการ GO แต่ว่ามันเป็นชื่อเทคใหม่คือ DGO
ใช่
DGO คือการเปลี่ยนร่างนั่นแหละแต่ได้จั่วหนึ่งเพิ่มมานะครับ
อืมก็คือเอากาก้าเป็นเสาหลัก
ใช่ นะครับ
เอ้ยแต่ตอนแรกผมสงสัยว่า GO คืออะไรตอนแรกผมคิดว่า GO มันแปลว่ากาก้าแปลงร่างนะกาก้า GO
มันก็มีหลายเทคมันก็มีหลายเทคนะบางตัว
กาก้า
GO บางตัวมันก็เขียนชัดเจนนะว่า GO ทำอะไรนะมันมีหลายแบบนะก็ต้องไปดูนะครับแต่
อืม
GO ของตัวนี้เขียนชัดเจนนะคือการเปลี่ยนจากมือ
DGO นี้นะน่าจะย่อมาจากคำว่า Dragon Evolution นะ
ว้า
ใช่ แต่ตอนแรกผมคิดว่าตอนตัว
อย่างนี้
G ตัวเดียวผมคิดว่ากาก้า Evolution
<laughs>
มันก็ได้แหละ
เลิกหาคำแปลแล้วไปต่อนะครับ
<laughs> ที่หนึ่ง
มันได้นะมันได้เพราะการเดียวมีเด็ก
มาให้ต่อเนื่องเลยนามิดาคุง
ใช่ นี่ต่อเนื่องเลย
การนี้เป็นดราม่าในกระแสอยู่นะในกระแสโลกโซเชียลนะครับอ่ะ
อืมใช่
มาเลยครับนามิดาอ่านมา
ใช่ เพราะใบนี้มันมีความ strongest มากนะคือกาเกนทัวดราก้อนเลจิงโหมดเป็นไซส์2นะตี12,000 defense 6,000 2 คิเป็นดราก้อนเผ่ามังกรเทพนะ call cost คือจ่าย3 gauge นำใบบนสุดเข้า soul การ์ดนี้ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามด้วย G-Wo นะจนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้ Quadruple Attack
ECT
โคตรแรง
4 ครั้ง
อันนี้ก็จะแรงไปแล้วนะ
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วเทคล่างคือเทคที่เป็นดราม่ากันยกใหญ่เลยคือถ้าใน drop ของเรามีดากอสที่แตกต่างกัน3ใบหรือมากกว่านะการ์ดใบนี้จะได้1 cri นอกจากนี้ถ้ามีแตกต่างกัน5ใบนะในระหว่างการโจมตีที่การ์ดใบนี้ไม่ได้ link attack อ่ะคู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะมี penetrate กับ soulguard
ใช่
ก็จะชี้แจงตรงนี้นะเผื่อสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้คำตอบนะครับ ก็ชัดเจนนะคู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ไม่ใช่หมายความว่ายกเลิกการโจมตีทุกอย่าง
อืม ทุกอย่างอย่างเทค monster ที่บอกเคาน์เตอร์นี่ไม่ได้
ทุกอย่างที่เป็นคำว่าเคาน์เตอร์นะครับน้องลองสังเกตวงเวทหรือต่างๆนะมันก็มีเขียนว่าเคาน์เตอร์ชัดเจนนะก็คือใช้ไม่ได้นะครับแต่วิธีแก้คือใช้ก่อนที่มันจะตีนะ
ใช่ อืม อืม
rest ก่อนนะ
ก็คือเลสหรือดาโกแท็บก็ได้จับห้ามตีเลย
ครับนะก็ต้องดูเอานะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่ง
มันจะมี combo อยู่นะ4 cri 4ครั้งห้ามเคาน์เตอร์
เมื่อมันได้ตี
แต่ต้องระวังกาก้าเนี่ยกาก้าน่ากลัวก็คือมันจะมีการ์ดกันเลสด้วย
นะก็ต้องดูนะครับแต่ว่าหลักๆคือการแค่ตีอารมณ์เหมือนดาบม่วงอ่ะเราเหมือนดาบม่วงอ่ะ
อ่าใช่ใช่
คือตีห้ามเคาน์เตอร์ค่อนข้างเก่ง
ใช่
อืมใช่ใช่
เหมือนดาบม่วงสองเล่มอ่ะพี่
ใช่นะ
อืมตีห้ามเคาน์เตอร์คือไล่ไม่ได้เทคอะไรไม่ได้เลยที่ติดเคาน์เตอร์อ่ะ
โอเคใบต่อไปใบถัดไป
ห้ามเคาน์เตอร์อะไรเลยเหรอ
ฮะมาจากไหนวะไอ้ดาว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไอเด็กคนนี้มันมาจากไหน
แล้วมาทำไมตอน <laughs> ไปแก่ไปแก่ไป
โอเค
อ่ะ
ทุก
ไปต่อเลยอัดคลิปอยู่
ไม่ได้มาตัดผม
กาแกนทัว
ตอนนี้ว่างอยู่
อ๋อเดี๋ยวอย่าพูดขึ้นมากาแกนทัวชินเบดเมดนะครับตัวนี้เป็นกาก้าตัวใหม่นะครับ
เดี๋ยว
monster size 2นะครับ 7,000 หลัง 5,000 2 cri นะครับมี call cost จ่าย3 gauge แล้วก็ได้ soul 1นะครับความอีกเทคนึงคือความสามารถของการ์ดใบนี้ไม่ถูกยกเลิกนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามได้ gauge เอ้ยไม่ใช่นำ1ใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือนะลงมาก็ได้ยกเลยนะแล้วก็ถ้ามาด้วย GO ด้วยนะเปลี่ยนเป็นนำทุกใบบนสนามขึ้นมือคู่แข่งแทนโอ้โห
เอสโม อืม
นี่แอดโมได
เออ
ครบเครื่องจัด
แอดโมได ตืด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 เลย
ๆแต่เราได้รับพลังชีวิตตามจำนวนการ์ดที่ขึ้นไปด้วยโอ้โหนี่มัน
เออ ใส่กับ DGO แล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ มันพลังของเขาเรียกว่าฮานาโกะด้วยนี่ฮานาโกะที่แบบลงมายกแล้วฮิวไลท์ตามยกโอ้โห
อืม ใช่พลังงานอาโกะเองห้องน้ำเนี่ย
ครบเครื่อง ครบเครื่องมาด้วย
ใส่กับ ใส่กับ DGO นี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ใช่ นั่นแหละครับนะตุ้มตาม
<laughs>
เก็บเองครับรอเลยครับ
นะ
อุ้ย
ไปต่อไปต่อใบนี้เก่งมากใบถัดไปอ่ะคุณนามินะ
อืม
การ์ดใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดเก่งนะที่มาชุดนี้แล้วเถื่อนพอๆกันนะการกันทัวร์ไรจินฟูมะดราก้อนนะเป็นดราก้อนเผ่าเทพนินจาไซส์2หน้าหลัง6,000
อืม
2 cri call cost คือนำหนึ่งใบจากหลุมเข้า soul การ์ดนี้จ่าย2 gauge นะถ้ามี GO อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้ monster ทุกใบบนสนามได้รับ5,000 แล้วอีกเทคหนึ่งคือเมื่อจบการต่อสู้สามารถนำใบบนสุดมาในสภาพคว่ำนะแทน
อืม
monster ดราก้อนไซส์0 power 6,000 defense 6,000มี2 cri นะก็เหมือนร่างแยกกันแหละแต่เป็นตอนจบการต่อสู้มี triple attack และ soulguard
ก็เป็นใบนี้ที่เก่ง
โอ้สายเรียกชั้นยอด
ความ
โอ้ยแต่อุ้ยการต่อไปนี่น่ากลัวมากเลย
นะ
พลังแห่งลอส
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
นามิดาต่อเลย
ไปเลยลูกรักของผม เนตรซากโลหิต Deadly Eye นะ เป็นกองพลมังกรโลหิตและ Lost Vader นะ
นะ
อืม
ไซส์3นะ บางคนสงสัย Lost Vader มีคุณลักษณะยังไง ดูซ้ายบนด้วยว่าจะมีตรงหัวกะโหลกที่ไซส์
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ส่วน ที่ไซส์ คือบัตรไอที่ได้พลังลอสมานะ หน้า 12,000 defense 10,000 มี3 critical นะ call cost คือจ่าย3 gauge และนำ4ใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้
โหจ่ายเยอะแต่ได้คอร์สคุ้ม
จ่ายเยอะแต่ของคุ้มใช่
ไปเลย
ใช่แต่คุ้มนะ
มาดูเทคกัน
เมื่อเริ่ม Attack Phase ของคู่แข่งเลือก monster ทุกใบที่ stand อยู่นะของคู่แข่งจนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถของการ์ดที่เลือกนั้นและเอาการ์ดเหล่านั้นอ่ะโจมตี เป็นใบแรกของ Attack Phase นี้ถ้าทำได้
ตีตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเขายืนมอน3ใบใช่ไหมพี่เขาจะบังคับลิงก์ไป
อ๋อ มันไม่ มันคือมันไม่ ได้สั่ง มันไม่ได้สั่งตีอ่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอแบบพอเราจะตีอ่ะเราต้องมันดูเป้าอัตโนมัติอ่ะมันต้องมาตีตัวนี้เองเลยอ่ะ
ใช่
เออ
มันบอกว่าเป็นใบแรกใช่ไหมมันต้องเรียกทีละใบใช่ปะ
ใช่ยกเว้นเธอนั้นจะไม่ตี ใช่ใช่เนี่ยมันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น
อ้าว ไม่ตีได้ไงอะบอกเริ่ม Attack Phase ของคู่แข่งอ่ะก็ลากมาได้เลยอ่ะ
Attack Phase ของคู่แข่ง เลือก monster หนึ่งใบ จนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถ
อืม
เลือก
ที่เหล่านั้น
ไป
จะต้องโจมตีการ์ดใบนี้เป็นใบแรก
ใช่
อย่างน้อยมันก็
ใน Attack Phase ถ้าทำได้
ใช่ก็คือบังคับตีเป็นใบแรกเลย
มันย้ายบัตร
อืมแล้วก็มีเคาน์เตอร์มี
ใช่ก็คือ
skill counter ด้วย
ใช่มี skill counter attack ของการ์ดใบนี้อาจจะทำลาย monster ทุกใบที่ defense น้อยกว่า power ของการ์ดใบนี้นะก็เหมือนเคาน์เตอร์ธรรมดาเลยแต่เป็นปาดมอนทุกใบที่ตีการ์ดใบนี้แทน
เป็น ใช่เป็นพลังของลอ d เวเดอร์นั่นเอง counter attack ของ
มา
ปกติเนี่ยถ้าตีลิงก์นะครับเวลามัน
มิ
counter attack มันจะเลือกใบเดียวนะแต่อันนี้คือปาดบอร์ดเลย
ใช่
ใช่
เรียกว่าถ้ามาแล้วก็ยืนยาก
แต่บัตรตายไม่หมด
เอาไปใส่ในเด็กรถได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ติด
ไม่ได้
ไม่ได้ติดลอสติดดากอน
นะครับ
ก็มันมีพลัง
แต่ ถ้าเล่นบัตรอายแล้วใส่ลอสไม่ได้
หลังขาวครับไม่ได้
อย่าพูดแทรกกันนะเสียงมันจะซ้อนกันนะครับ ไปต่อมานำให้คุณอาร์มบ้างมา
โอ้ ดีเอ็นบริงเกอร์ เป็นเผ่ามังกรมิติ ทับดอ สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามเรามีมังกรมิติ แคทคอร์สจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบนอกจากนี้ถ้า flag ของเราเป็น Lost World จั่วอีกหนึ่ง จากนั้นสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วย
โอ้
อ่า
เท่ากับว่า
ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn
เท่ากับว่าง่ายๆเลยนะ จั่วสามถ้าเป็นลอสแล้วนะจั่วสามยิงสองนะครับถ้าเป็นโวข้างนอกถ้าเป็นโวธรรมดามันก็ไม่ติธรรมดาก็จั่วสอง
ใช่
มันคล้ายๆ Dimension Door แต่มันแค่ไม่ต้องตีสอง
มันไม่ต้องทิ้งไง
อืม
มันจ่ายเกรดด้วย
ก็คือเป็นการ์ดฟาร์มได้ทั้งมิติทั้งลอสเลย
อุ้ยใบถัดไป
แต่เสียดาย
ให้คุณนามิดะเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันเป็นรถมันจะบันทึก
เอาเลยคุณนามิดะ
ใบนี้นะ นี่คือภาพลวงตาสีชาติที่ล่อลวงให้ใจลุ่มหลงนะสิง
โอ้โห
ใช่
ชื่อแบบนี้ดีมาก
ใช่ครับเป็นการ์ดที่
เอ
เรียกได้ว่า
เป็นอัศวินเวทมนต์ไฟนะไซส์1หลัง 6,000 2 คลิก อ่ะพี่เอพูดก่อน
อืม ก็ใบนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะที่เราจะทดลองวิทยาศาสตร์กับเขาได้นะเราก็จะมาใช้มุกเดิมนะฮะมันติดเผาไฟหรือเปล่าใช่ไหมเราก็จะลองไฟเผาดูนะว่ามันจะติดไฟไหม
อีกแล้วเหรอ
อ่า
บากานะ
ติดไฟ การติดไฟ
ผมซื้อเองอ่ะผมไม่ได้พูดถึง ดีดีดี
เอามา
คอคือจ่าย2 gauge 2ใบบนสุดเข้า soul นี้นะ skill คือเมื่อไล่เวทไฟนะจนจบ turn นี้อัศวินเวทมนต์ทุกใบบนสนามเราได้รับหน้าหลัง2,000และก็อัศวินเวทมนต์ทุกใบ บนสนามที่มี power
หน้าหลัง 3,000หน้าหลัง 3,000
3,000หน้าหลัง 3,000หน้าหลัง3,000
3,000 3,000
ใช่ไง3,000
เมื่อกี้พี่บอกสอง
เมื่อกี้บอก 2,000
สามสองเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเมื่อกี้พี่บอกสอง
มาเอาใหม่3,000หน้าหลัง3,000 ไปต่อไปต่อ
แสดง อ่ะ3,000เอาไว้เอาไว้เอาไว้อ่ะเมื่อไล่เวทไฟนะจนจบ turn นี้อัศวินเวทมนต์ทุกใบได้รับหน้าหลัง3,000เออ
เออ
เหนื่อย อัศวินเวทมนต์ทุกใบที่มี power 9,000 หรือมากกว่านะได้รับ critical 1กับ penetrate นะถ้าการโจมตีของการ์ดใบนั้นไม่ใช่ link attack นะความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้นะการ์ดใบนี้มี soulguard กับ counter attack
อือหือ
พี่ใช้นาโคตรคุ้มเลย
โคตรเก่งอ่ะ ดูเหมือนไม่เก่งนะแต่เก่งนะครับตัวนี้
คุ้มดิ เดี๋ยวมานะไป
นะ
มี counter attack ด้วย
กินน้ำก่อน
ใบถัดไป
นะเพิ่งเห็น
ใช่ใช่มี counter attack เมื่อกี้นายไม่ดาพูดไปแล้วนะอ่ะถัดไปมาเลยคุณอาร์ม
ไอ้ยของดีที่ผมต้องใช้ ก็เหล็กไหลทรงพลังคูโลกาเนะเป็นเผ่านักดาบเป็น monster size 2นะยืน1,000แล้วก็ตี8,000มี1 critical
อื ม
call cost นะจ่าย1 gauge และนำการ์ดไปสุดจากการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ เริ่มต้น Attack Phase ของแต่ละฝ่ายถ้ายอดแห่งดาบที่เราสวมใส่อยู่ในสภาพ stand นะ ยกเลิกความสามารถจากการ์ด1ใบ ของคู่แข่งและทำลายถ้าหากทำลายนำการ์ดไปบนสุดจากการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้ heal 1มี triple attack กับ soulguard นะ
อืม เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ร่างใหม่ที่เก่งกว่าเดิมนะ ก็ต้อง
ได้แล้ว
มันต้องมาดูกันนะว่าเวลาจัด deck แล้วเนี่ย combo จะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะก็เป็น
combo นี่ไอตัวนี้น่าใช้กับตัวเก่านะ
อืม
สองไซส์สอง
นะ
อ้าวแต่ใช้ไม่ได้เป็นไซส์สองคู่
เสีย
ใช่ใช่ใช้สองคู่
oversize ไง
<laughs> โอเค
กระเด็นคู่
ใช่ไปต่อ ใบถัดไปมาให้คุณนันยะ
ไป ได้แล้ว
การละเล่นของปีศาจนะ Deep Lurker นะเป็นกองพลมังกรโลหิตไซส์2นะหน้าหลัง5,000 2 คี มี skill act นำการ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสู่ soul กองพลมังกรโลหิตที่เป็น monster หนึ่งใบบนสนามเรา
อืม
และก็ skill คือกองพลมังกรโลหิตที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul นะจะไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถจากการ์ดคู่แข่ง
อืม
อืม
คือทำให้
ผมไม่ถอดแล้ว
มันแบบ
ใช่
ยืนถึกขึ้นนะเอาลงยากขึ้นนะ
อืม
ตัวนี้ก็ถือว่า
<coughs> ไปต่อไป
เก่งน่าดู
มังกรมิติ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเทคนึงอย่าลืม
อาเทคมา
ยังเหรอยังเหรอลืมอ่ะลืม
มีหนึ่งคือใน turn คู่แข่งนะถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของกองพลมังกรโลหิตนะเมื่อ monster คู่แข่งถูกทำลายด้วยผลของการ์ดเล่าได้ชาร์จ1 gauge 1 life ไม่ turn ละครั้ง
อืม
อืมหมดแล้ว
นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งนะตัวนี้ยัด soul จากมือได้ด้วยนะเป็นการเติม soul ง่ายๆคือ deck เนี้ยถ้ามันมือหลุดอ่ะมันแพ้นะมันเก่งก็จริงแต่ถ้ามันมือแบบลง3ไม่ได้ลงตัวใหญ่ไม่ได้มันแพ้นะฮะตัวนี้
ใช่แล้ว
นะครับนะ
อ่า
ไปต่อไปต่อ
จั่วมามือเวททั้งหมดอะ <laughs>
นะครับ มาเดี๋ยวพี่อ่านเอง
แต่ชุดก่อนหน้านี้ก็มีตัว search แล้วนะไอ BT03
ใช่แล้วมีตัวเสิร์ชแล้ว
ใช่ BT3 จะเข้าก่อนนะครับ
ถ้าไม่ขึ้นก็ตัน
ชุดนี้ BT03 จะเข้าก่อนแน่นอนเพราะงั้นอย่าตื่นเต้นเกินไปนะครับยังมี 03ที่รอดักเราอยู่นะ
ได้แล้ว อืม
ถัดมาเลยเป็นมังกรไซส์0นะครับมังกรมิติคาทัสลี่นะครับตัวนี้หน้า2หลัง1
นี่มังกรมิติ
1 cri เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนะครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน drop ของเรา และบนสนามของเรามีมังกรมิติอยู่นะครับหักเลือดหนึ่งนะครับ ถ้าจ่ายนะ call ตัวนี้จากช่อง drop นะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งนะยิงมายิงกลับนะถ้าเราตายเขาก็ตายถ้าทำลายเราได้
อ่า
life ตามไซส์ของการ์ดใบนั้นด้วยนะ
ว้าว
นะครับก็เป็นอีกตัว
หรือจะเป็น combo ก็ได้นะแบบลอสไอ้ดีซักชั่นอย่างเงี้ยระเบิดตัวเองอะ
ใช่ใช่เทคติดดีๆนะฮะ ต้องมาดูนะครับ
อืม เขาบอกตามไซส์ใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมลดไซส์เป็นศูนย์นะ
ไซส์เป็นศูนย์ก็ศูนย์เลย
เรียบร้อยโดนลดไซส์คือดีแล้วลดไซส์ดีกว่างั้น
ใช่ใช่มัน จะเอาค่าไซส์บนสนามที่เห็นนะไซส์มันลดไปแล้วอะนะครับ
โอเค
ไปต่อไปต่อ ได้แคสอะไรนะแคสแปร์ดีเรดเดอร์นะครับตัวนี้มังกรมิติเวทมนต์นะเลือกใช้อย่างหนึ่งนะครับ ได้ gauge ตามจำนวนมังกรมิติบนสนามของเรานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือได้ life ตามจำนวน monster มังกรมิติบนสนามของเราเหมาะสำหรับพวกเล่นตัวเล็กนะฮะตัวเล็กเต็มที่ก็คือ3นะ
อืม
จำนวนมังกรมิติ item ก็ติดมังกรมิติก็4นะครับได้4 gauge 4 life นะเลือกเอานะครับ ใบถัดไปเลยคุณนำดัก
พันธกิจโมงยามมังกรดรากิออนจัดจัดเหรอเออดรากิออนจัด เป็นกองพลมังกรโลหิตนะแล้วก็เสริมพลังเป็นเวท สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ถ้าบนสนามมีมังกรโลหิตอยู่นะจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเลือก monster กองพลมังกรโลหิตหนึ่งใบบนสนามเล่าดู top deck ห้าใบนำไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul การ์ดที่เลือก และนำที่เหลือเรียงไว้ใต้กองนะไล่การ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้ง
เป็นหนึ่งใบที่มาช่วยทำให้มันยืนง่ายขึ้นนะฮะเป็นตัวฟาร์มชั้นดีได้ด้วยถ้ายืนได้นะมันก็ยาวๆอ่ะฟาร์มได้ยาวๆนะ
ใช่
ในการหาของหาอะไรค่อนข้างครบเครื่องนะครับมาให้คุณอาร์มบ้างมาเลย
อ่ะ King of Dadan นี่ชื่อตัวละครนะ นั่งยิ้มอยู่ <coughs> สามารถเป็นเผ่ากองพลมังกรโลหิตนะมังกรเลือดแล้วก็ติดเสริมพลัง สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามเรามีกองพลมังกรโลหิต เอฟเฟกต์นำการ์ดไปนี้ นำการ์ดไม่เกิน1ใบจาก drop ของเราเข้าสู่ soul ของ monster กองพลมังกรโลหิต1ใบจากบนสนามของเรา หลังจากนั้นนำการ์ดใบบนสุดจากการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ด1ใบ ว่ะ Infinity Ring
ใช่ใช่ใช่เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับ เรียกว่ามันเสริมแกร่งค่อนข้างเยอะนะ กับ deck Buddy Eye นะที่มันออกมานะครับ ราคามันร่วงมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ จาก 800 กว่าบาทเหลือ 300-400 ก็มีนะฮะแต่ก็ต้องดูว่าของเล่นครบไหมนะ
ใช่ใช่ใช่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะเขาหิวเงิน
ไปต่อไป จ้าไปถัดไปเลยมังกรมิตินะครับ
เงิน
มังกรมิติโฟบอสนะครับ ตัวนี้ใช้ 3 ตีหมื่นกัน5,000
อืม
2 cri จ่าย gauge หนึ่งที่ soul หนึ่งนะครับ แล้วก็มี text Counter Act นะครับ เลือก monster มังกรมิติหนึ่งใบสนามเราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อ stand การ์ด ที่เลือกนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้ใน flag Lost ตัวนี้จะได้ double แล้วก็ penetrate ด้วยนะ เอาง่ายๆก็คือถ้ามันยืนกับวานิตี้นะครับ มันก็ทำให้วานิตี้ลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ไม่คิดว่ามันก็ไม่น่าได้ใส่นะ
สุดยอด
<laughs> พี่ไม่ใส่แน่นอนนะครับ ถ้าพี่มี
ไม่ใส่
นะครับเพราะพี่เน้น
สุดยอดแต่ไม่ใส่
ฝ่ายวัวปกติเนี่ย dragon ปกติพี่ฟาร์มหาร้อนอะไรอย่างเดียวเลยไม่เน้นมาอย่างเงี้ย นะ
อืม
ไปต่อไปต่อจากมันก็ไม่ตีใบหนึ่ง
แล้วแต่งาน
ครับผม
แล้วแต่งานบางงานแข่งเขาอาจจะไม่ให้ใช้ Lost World แล้วเอาตัวนี้ไปลงแทนไว้เน้นตีรัว
ใช่ ใช่ใช่
เออได้อยู่
นะมังกรมิตินะครับ F F ซูรา ไซส์3หน้า7หลัง5 3 คลิกจ่าย gauge 1หัก life 1นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลาย นำมอนเนนตีจาก drop นะครับขึ้นมือนะครับมี double นะครับ ตัวนี้ไม่มี soul นะ ถ้ามันตายคือตายไปเลยนะ
แต่
สามารถหยิบอาโกเนียหรือตัวสำคัญขึ้นได้นะ มันบอกว่าหยิบ monster นะครับ monster อย่างเดียวนะ
ๆอืม
ใบถัดไปเลยอ่ะคุณนามิดะ
อืม
บัตรไอ
แสงจันทร์คลั่งนะแมนเนสลูน่านะเป็นไซส์0หน้า1,000หลัง2,000มี1 critical นะ เมื่อ monster มังกรโลหิตของเราถูกโจมตี จะได้รับ power กับ defense 10,000
เดี๋ยวนะผมงงอยู่นึกบนสนามเราเนี่ยคือทุกใบได้รับเลยไหมหรือว่ายังไง
ถูกโจมตี
monster กองวันที่ถูกโจมตีบนสนามพลังเด้งอ่ะ
ใช่ที่ถูกโจมตี
อืมตอนโดนโจมตีจะเด้งขึ้นทันทีเลย
อ๋อแค่ไปที่
ชี้เป้าปั๊บเด้งเลยเด้งหมื่นอ่ะถ้าไม่ตีเผื่อไว้อ่ะก็คือจะโดน text counter แน่
อ่า คิดสภาพนะคือถ้าคู่แข่งจะตีตัวเนี้ยไอตัวนี้มันก็12,000กันนะ
ๆใช่
อืมถ้ามีสองตัว
บวก20,000เลยนะ
โอ้
13,000อ่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
จบแล้ว
เอ้ย30,000 30,000ไม่ใช่13,000โคตรเยอะ
นะครับ
บัตรไอ30,000
สเบริออยังลองว้าว
นะครับไปต่อ นะอันนี้เป็นดีเควกนะครับมังกรมิตินะฮะถ้าแฝงของเราเป็นลอสนะไม่ต้องจ่ายคอร์สเลยนะ มี cast cost คือทำลายมังกรมิติ1ใบและหัก3 gauge นะครับ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งอ่ะการ์ดกันดีๆมาแล้วนะครับของมังกรมิติ
ใช่แล้วมังกรมิติต้องทำเลยแหละต้องใช้เลยแหละ
ปกติต้อง ใช่ต้องใช้นะครับถ้าเป็นลอสได้ก็เป็นการ์ดกันดีๆเลยนะ rest การ์ดทุกใบนะสุดยอดจริงๆบอกแล้ว
ถ้าเป็นร้อนนี่ไม่ต้องจ่ายนะกีดเนี่ย
เฮ้ย
อนาคตมันก็จะเถื่อน
คอร์สด้วย
ไม่ต้องทำลายใช่ไหมโอเคผมน่าจะเอาไปใส่บัตรไอนะแล้วบีลอส
ใช่ใช่ถ้าบีลอสได้ใบนี้ก็กดเงื่อนไขนะ
อืม
ถัดมาเลยครับคุณนำยา
ว่าคลื่นสีชาตินะสกาเลตฟิงเกอร์นะ เป็นเวทเป็นเผ่ามังกรโลหิตและเครื่องป้องกันนะในระหว่าง การโจมตีใน turn คู่แข่งสามารถใช้การ์ดใบนี้ถ้าบนสนามเรามี กองพลมังกรโลหิตนะเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของกองพลมังกรโลหิตหนึ่งใบบนสนามเรานะ
อืมดูดิท่ารูปท่าโคตรเท่เลยอ่ะเอานิ้วหยิบกากิดอ่ะตะเกียบกากิดอ่ะ
ตะเกียบ
ตะเกียบกากิจ
ตะเกียบกากิจ
ใช่สุดยอด
แล้วคือแบบบัตรอายมากันให้ตัวเนี้ยไอ้ขาวซีด
ไม่คิด
อืม แต่ใบต่อไปเขา reprint มา
นี่ไงกับดากอนิกฟอสฟิล ใบดีมาประจำชาตินะครับ
ของดีแล้วของแพง
ของดีและของแพง
ถูกทำลายแต่เอาลงดอกได้ใช่ไหม
ใช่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  ไม่ถูกทำลายนะ
ส่งขึ้นมือได้
ทำคุ้นมือได้นะครับนำลง drop ได้นะครับแต่มันจะเก่งกับคอมโบบอโซเล่นะ
อืม
อืมใช่
ประกาศแบนมาผมใบทุกใบ
ใช่ใช่
ดวงดาวเลยเนี่ยรู้ป่ะใบเนี้ย
<laughs> นะ นะครับใบก็เก่งนะตัวนี้นะอยู่ที่น้องไปใช้
ใช้กระเป๋าโซเลเนี่ยของดี
ใช่ใช่ใบถัดไป มาให้คุณอาร์ม
แน่ หัวใจร่วง หัวใจลวงเนาะ
เฟกฮาร์ด
F R Fake Heart ติดกองพลมังกรโลหิต ติดอาวุธ เป็น item ตี 3,000 มี2 critical Equip Cost จ่าย1 gauge การ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายด้วยผลของการ์ดคู่แข่งนะ
ไม่ถูกยิง
ไม่ถูกยิงระเบิด
ใช่
เอฟเฟกเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของคู่แข่งเลือก monster กองพลมังกรโลหิต1ใบบนสนามของเราจนจบ turn นี้ เมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตีเปลี่ยนเป้าหมายไปยังใบนั้นนะ
ดูดเป้าดูดแล้วดูดซ้ำแล้วซ้ำอีกดูดเป้าซ้ำแล้ว
โอ้
ใช่
ซ้ำอีก
ใช่
คือเรียกได้ว่าไม่ต้องไป
ก็นี่ไง เอาไว้ combo บวกไอ้10,000อ่ะ10,000แล้วก็ชี้ให้บัตรอายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คือแบบไม่เป็นไรที่แบบเอิมจอด
แล้ว สามารถยืนกลางโล่งได้แล้วนะเอาบัตร
ใช่
ฟันหลุด
อายไปยิง
มีแบบนี้แสดงว่ายืนกลางโล่งเลยอ่ะใช่
ฟันหลุดเลยเจอบัตรอายอ่ะ
ใช่
ไปใบต่อไปมากรมิติ
มังกรมิตินะครับโบราณวัตถุแห่งมิตินะครับเอลเนโอดิสนะครับ item นะครับตี2,000ที่เดียว แอคสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อดู3ใบแล้วก็เรียงไว้ไปบนส่วนของกองนะแล้วก็อีกแอคหนึ่งก็คือถ้าเป็นลอสนะสามารถ นำการ์ดใบนี้บนสนามลงช่อง drop นะครับเพื่อได้3ใบ1ตัวนะครับ
อืม
ก็เอามาทำฟรีนะก็เอามาเหมือนกับกดฟรีมากับกดฟรีนะ
การฟาร์มนะ
เป็นการฟาร์ม
การบัฟ
ฟาร์มเลือดได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
บัฟฟาร์ม
คือบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นแฟกลอสเราสามารถใช้แอคแรกแล้วค่อยใช้แอคสองได้นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช้แอคแรกใช้แอคสองได้เลย
ใช่ใช่คุ้มค่ากันเลย
ไปสองใบสุดท้าย
ป้าบนะคุณนมิตะ
ฮะ
Selector of Sin
Selector of Sync คาถาไฟนะเมจิก
ว้าว
สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้หากบนสนามเรามีอัศวินเวทมนต์นะเคาน์เตอร์นำสองใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge จนจบ turn นี้อัศวินเวทมนต์ทุกใบบนสนามได้รับหน้าหลังอย่างละ3,000และก็ถ้ามีไฟ ที่แตกต่างกันในหลุม3ใบหรือมากกว่านะนำเวทไฟจากช่อง drop ที่ไม่ใช่ตัวมันเองขึ้นมือแล้วก็ไล่การ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งนะ
ใบนี้นะ
จริงๆชื่อ Selector of Sin นะ
ใช่
Sin สิง
จริง
เนี่ยมันชื่อ monster นะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็น
ตัวนี้ตัวนี้เออ
พี่เอให้พูดได้ไหมพี่
อะไรนะ
อยากรู้ว่าสิริพูดยังไง
อะไรนะ
อยากให้สิริพูดคำนี้ไอชื่อการเนี่ย
Selector of Theme นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับใบนี้นะก็ถือได้ว่าเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งนะที่
อ่า
เป็นคาถาไฟนะไม่รู้ว่าติดไฟได้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะ
น่า burn burn ไง burn burn baby burn อ่ะ
ใครอยากเห็นนะครับก็ใครอยากเห็นก็กดไลค์คอมเมนต์เยอะๆนะเดี๋ยวจะทำให้ดูกับการ์ดของนามิดะนะครับผม
ใช่ เด่นหนึ่งไลฟ์เผาเลย
นะครับผม นะเรามาดูกันว่าการ์ดนามิดะจะทนไฟได้หรือเปล่านะ
โอ้จบแล้ว
ใบ
มา
ใบต่อ
สุดท้าย
เอ๊ะ
ไปใบที่ผมรู้สึกดีกับมันมาก
ไปสุดท้าย
มาเลยคุณอาร์ม
ใบนี้มัน ทำให้รู้สึกดีมากต่อใจสำหรับเล่นนักดาบนะโรงฝึกแห่งสารแห่งซาตา คาซีนะคาซิบ้านะคาซิบา เป็นเผ่านักดาบนะเป็นเวทเซตนะ นักดาบทุกใบของเราบวก power 2,000และความสามารถไม่ถูกใบนะ เมื่อ และใน turn คู่แข่งเมื่อ monster นักดาบบนช่องซ้ายกับขวาเราอะถูกระเบิดเราได้ฮิว2และคู่แข่งโดนยิง2บงบง
โอ้
เซตกี่ใบก็ได้ด้วยเซตกี่ใบก็ได้
รับไม่ได้
งานแล้ว
อ่า
งานเข้าแล้วการนี้มันดีมากเลยนะ
อ่าผมไม่ถูกใจสิ่งนี้
ครับก็ทำให้นักดาบเล่นได้นะก็อยู่ที่ว่าเราจะบริหารการ
ได้ เนี่ยใครมั่นใจใ
แล้วเรา
เอแบบนี้ผม
ครมั่นใจใส่สีเลยเนี่ยใบเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่
แบบนี้ผมก็เอาเชือกมาก็ไม่ได้
โอ้
รับไม่ได้
เสียง
ไม่รู้ครับผมมีการ์ดแก้เก่าๆที่เป็น
ไม่
generic อะไรนะดีดเวทของคู่แข่งกับใต้กองอ่ะ
นั่นแหละครับ
อะไรนะต้องแบนแล้วล่ะ
นะครับโอเคประมาณนี้
แบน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 
แล้วกันสำหรับชุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นชุด SCBT 01 และ 02-1 นะกล่องแรกนะครับของที่ไทยทำมา หลักๆเด่นๆที่ออกมาเยอะแยะเลยนะก็คือพวกกาก้านะกาก้านะครับออกมาเยอะนะครับตัวใหม่นะครับกาก้าชินนะครับ
นานมาก ใช่
นะที่ทำให้สะเทือนวงการ
ใช่
แล้วก็บัตรอาย
ของเวฟนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
บัตรอายนะยังกี้ด้วยนะครับอาม่าก็ออกมานะซึ่งเรียกได้ว่ารื้อฟื้นอดีตกันหมดเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะ
อืม ใช่
มีทรัพยากรพอหรือเปล่านะคือมันออกมา
ปรับมันยังไง
ตุ้มตามนะ
อืมใช่
แล้วก็มีส่วนของ พลังใหม่ของ อัศวินเวทมนต์นะครับเมจิกนะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่เข้ามานะก็ประมาณนี้ สำหรับชุดนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากดูคอมโบอะไรต่างๆเดี๋ยวรอเราจะมีสาธิตแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้กันใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
ได้แล้ว ได้แล้ว
Subscribe ให้ช่อง Acapital ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ได้แล้ว สวัสดีจ้าบ๊ายบายบายจ้าบ๊ายบาย